มีใครบ้างครับได้รับการแจ้งเตือนจากทางแอปพลิเคชันธนาคาร Mobile Banking แล้ว ว่าชื่อเจ้าของซิมมือถือของท่านไม่ตรงกับชื่อเจ้าของ Mobile Banking แล้วท่านต้องทำอย่างไร MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ สาม กุมภาพันธ์ หกแปด ครับ ทางด้านของธนาคารกรุงไทยได้มีการสรุปรายละเอียดมานะครับ หลังจากกระทรวง ดี อี ปปงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เขามีการยกระดับในการจัดการกับบัญชีม้า แล้วก็กำหนดให้เจ้าของซิมมือถือจะต้องเป็นชื่อเดียวกันกับเจ้าของ Mobile Banking แอปพลิเคชันธนาคารที่มีการใช้งานอยู่ ภายในวันที่ สามสิบ เมษายน หกแปด ไม่อย่างนั้นท่านจะไม่สามารถใช้งาน Mobile Banking ได้ โดยจะมีการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันธนาคารเท่านั้นนะครับ จะไม่มีการแจ้งเตือนผ่านช่องทางอื่นๆครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่แอปธนาคารแจ้งเตือนท่านมาท่านต้องทำอย่างไร ธนาคารกรุงไทยแนะนำแบบนี้ วิธีการแรกก็คือให้ไปติดต่อที่ช็อปผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือครับ เพื่อขอเปลี่ยนชื่อเจ้าของเบอร์มือถือให้ตรงกับชื่อบัญชีธนาคาร วิธีการที่สองครับ ให้ติดต่อธนาคารครับ อย่างทางธนาคารกรุงไทยสาขาไหนก็ได้ เพื่อขอเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ผูกกับ Mobile Banking ให้ตรงกับชื่อเจ้าของเบอร์มือถือครับ ขณะเดียวกันก็มีกรณีกลุ่มยกเว้นเหมือนกันนะครับ โดยท่านสามารถไปขอการยกเว้นได้ ถ้าท่านอยู่ในกลุ่มดังต่อไปนี้ หนึ่ง ก็คือเป็นกลุ่มบุคคลในครอบครัว สอง ก็คือผู้ไร้ความสามารถ ผู้เสมือนไร้ความสามารถ ถัดมาก็คือผู้พิการ แล้วก็ตามมาด้วยกลุ่มนิติบุคคลครับ โดยท่านสามารถติดต่อธนาคารกรุงไทยสาขาไหนก็ได้ เพื่อแสดงเอกสารการยืนยันตัวตน และเอกสารพิสูจน์ความสัมพันธ์ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกแปด เป็นต้นไปนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครได้รับการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันธนาคารมาแล้ว ท่านมีไปอยู่แค่ สอง ที่เท่านั้นครับ คือไปช็อปมือถือ หรือไม่ก็ไปสาขาธนาคารครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีการแจ้งเตือนมาจากแอปธนาคารเลย ท่านก็อยู่เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไรครับ ว่าแต่ว่ามีใครได้รับการแจ้งเตือนจากแอปธนาคารมาแล้วบ้าง ช่วยบอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ